สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบิ๊กทูนะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยจะฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ อบอ้าวมาหลายวันแล้วนะคะ ฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ นี่นะคะ <laughs> ยืนตากฝนนะคะ เล่นดินนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อพลายด้วยนะคะ ยังไม่หายตกมันเลยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะพลายบิ๊กทูด้วยนะคะ <coughs> ฝนตกแต่เช้านะคะ เมื่อวานก็อากาศร้อนทั้งวันเลยนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะคะวันนี้นะคะ <laughs> เล่นน้ำฝนนะคะพ่อพลายบิ๊กทูนะคะ ยืนเล่นน้ำฝนนะคะ คันนะคะ เอานะคะ ถูขาแล้วนะคะ <laughs> ถูนะคะ นี่นะคะ นะคะ นอนเล่นแล้วนะคะ เห็นน้ำฝนก็อยากเล่นนะคะ นะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้พ่อพลายด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปต่อไปนะคะ มาให้พ่อๆแม่ๆทุกท่านนะคะ รับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพลายบิ๊กทูด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ